สวัสดีครับ ผมนิว New Review นะครับ ที่อยู่ตรงหน้านี้คือนาฬิกา North Edge Apache นะครับ ตอนนี้เราได้ Apache รุ่นใหม่มาครับ คือเรือนซ้ายนี้คือ Apache-46 แล้วก็ตัวเก่านี้นะครับ อยู่ทางขวาคือ Apache3 นะครับ ดูจากลักษณะภายนอกที่เห็นต่างกันเลยนะครับ คือขนาด นี่ ซูมมาดูนะครับ ตัวนี้ต่างกันที่เห็นได้ชัดนะครับ คือขนาด ตัวใหม่นี่คือ Apache-46 ก็คือขนาด 46 มิลลิเมตร นะครับ หน้าตา คล้ายกันมากเลยนะครับ นี่เหมือนกันเลย สายผ้านาโต้เหมือนกันนะครับ แล้วก็ คราวนี้ขนาดตัวนี้ 46 มิลลิเมตรตัวเก่ารุ่น Apache3 เนี่ยจะ 50 มิลลิเมตรนะครับ 46 มิลลิเมตรออกมาตอบโจทย์คนที่ข้อมือเล็กนะครับ แต่ต้องการฟังก์ชันนาฬิกาเดินป่าที่ครบครันแบบ Apache 3 นี่ความหนานะครับ Apache-46 เนี่ยจะหนา 14 มิลนะครับ ส่วนตัว Apache 3 เนี่ย จะหนาที่ 16.5 มิลนะครับ นี่ดูความหนา ต่อมานะครับ สายเนี่ย พอขนาดตัวเรือนต่างกัน สายตัว 46 นะครับ ก็จะใช้สายขนาด 22 มิล ส่วน Apache 3 นะครับ ก็ใช้สายขนาด 24 มิลครับ นี่ เราเห็นความแตกต่างจากด้านหน้าอีกอย่างหนึ่งที่ชัดเจนนะครับ ก็คือ ปุ่มนี้ครับ ด้านข้างด้านขวานะครับ จะมีปุ่มเพิ่มเข้ามาอีกปุ่มหนึ่ง นี่ครับทำให้ตัว Apache-46 เนี่ยมี 5 ปุ่ม แล้วก็ Apache 3 เนี่ยจะมี 4 ปุ่มนะครับ แล้วก็ อีกอย่างหนึ่งที่เห็นได้ชัดนะครับ คือตัวนี้ครับ ลวดลายที่ฝาหลังนะครับ เดี๋ยวผมจะเปรียบเทียบให้ดู นี่ครับ ตัว Apache-46 เนี่ยนะครับ ก็จะเป็นรูปดาวแบบนี้ นี่ครับ ตัวนี้ที่เป็นรูที่ฝาหลังนะครับ มันก็จะเป็นเซ็นเซอร์อยู่ด้านใน หลายคนถามนะครับว่าไอ้นาฬิกาแบบนี้มัน เซ็นเซอร์มันอยู่ตรงไหน เพราะว่าเราคุ้นชินกับนาฬิกาCasio Protect นะครับ ที่เซ็นเซอร์มันจะอยู่ด้านนอก นี่ แต่ตัวนี้เขาฝังเซ็นเซอร์มาอยู่ด้านในเลย นี่ก็จะมีรูที่ฝาหลังตรงนี้นะครับ นี่ โอเค ตัวนี้ก็บอกกันน้ำ 50 เมตรเท่ากันนะครับ แล้วก็ตัวนี้ระบุถ่าน CR2032 ถ่านเหมือนกันเลยนะครับ ใช้ถ่านขนาดเดียวกัน โอเค ฝาหลังเป็นสแตนเลสเหมือนเดิมนะครับ ตัวนี้ก็จะบอก North Edge บอกขนาด บอกการกันน้ำมานะครับ นี่เหมือนกัน ลวดลายฝาหลัง ซึ่งเวลาเราใส่ก็ไม่มีใครเห็นอยู่แล้วนะครับ เอามาให้ดูกัน ส่วนปุ่ม <laughs> กดนะครับที่เพิ่มเข้ามาเนี่ย มันเป็นปุ่มฟังก์ชันครับที่ทำให้เราใช้งานได้ง่ายขึ้น สำหรับคนที่ ใช้งานประจำนะครับ ปกติเนี่ยเรากดแบบนี้มันจะเป็นเข็มทิศนะครับ ส่วนตัว Apache3 เนี่ย เราต้องกด โหมดเข้าไปเรื่อยๆนะครับโหมดสุดท้ายถึงจะเจอนะครับ เนี่ย ถึงจะเจอเข็มทิศนะครับ ซึ่งเวลาการใช้งานเนี่ยความรวดเร็วมันต่างกันนะครับ แต่อย่างว่าครับตัว2ตัวนี้ทำมาเพื่อตอบโจทย์ หลักๆเลยผมว่าเป็นตอบโจทย์ขนาดข้อมือนะครับเดี๋ยวผมจะใส่เปรียบเทียบกันให้ดูนะครับ ผมเนี่ยหนักประมาณสัก 85 90 80 90 นะครับ สูง 177 นี่ครับ ตัว Apache3 ก็จะเหมาะกับผมมากกว่า สำหรับคนแขนใหญ่ๆแบบนี้นะครับ นี่ คนหนัก75 80ครับขึ้นไปครับขนาดข้อมือใหญ่แบบนี้ นี่อันนี้จะเหมาะกับผมส่วน Apache-46 นะครับ สำหรับผมผมมองว่ามันเล็กไป นี่ครับเปรียบเทียบกันชัดๆอย่างนี้เลย ส่วนตัวผมแอบอิจฉาปุ่มที่เพิ่มมาของ Apache-46 นะครับ อยากให้ Apache3 มีปุ่มนี้มากเลยเวลาเราใช้ฟังก์ชันเข็มทิศเนี่ยมันจะได้ง่ายขึ้นอันนี้กว่าเราจะไล่โหมดไปนะครับจนโหมดสุดท้ายเลยกว่าเราจะได้ใช้ฟังก์ชันนั้นนะครับ หลักๆมีเท่านี้เองนะครับอย่างอื่นเดี๋ยวผมจะกดไล่ดูทีละฟังก์ชันนะครับสำหรับคนที่กำลังตัดสินใจอยู่ว่า จะเลือกอันไหนดี ส่วนตัวผมเลือกที่ขนาดข้อมือก่อนเลยนะครับ อันอื่นค่อยว่ากัน เพราะว่าต่อให้มันได้ใช้ที่ปุ่มอันนี้ก็จริงแต่มันไม่เหมาะกับข้อมือเราก็ไม่สวยนะครับเวลาใส่ไป นี่ ตัว Apache3 เนี่ยหน้าปัดมันก็จะใหญ่กว่าก็สำหรับผมก็ดีนะครับมองเห็นง่ายกว่าฟังก์ชันเหมือนกันหมดเลยนะครับ เราจะกดดูทีละปุ่มนะครับ อันนี้บนขวา เนี่ยก็จะมาเจอ ตัวนี้จะเป็นบารอมิเตอร์นะครับ ด้านบนก็บอกอุณหภูมิเหมือนกัน ตัวนี้ต่างกันก็คือผมยังไม่ได้ cal อะไรเลยนะครับ เอามาให้ดูกันเลยอันนี้เพิ่งมาใหม่ๆเลย นี่ โอเค นี่ครับก็จะมีประมาณนี้กลับมาก็กดปุ่ม ล่าง ซ้ายแบบนี้ก็จะกลับมาที่ฟังก์ชันหลักนี่คราวนี้นะครับ มาดูตัวนี้ กดมาก็จะเจอฟังก์ชันเข็มทิศนะครับ นี่ส่วนตัวนี้ไม่มีให้กดนะครับ เราก็ข้ามไป โอเค กดโหมดมา คราวนี้เราจะมากด ปุ่มล่างนะครับ ปุ่มล่างก็จะเป็นอัลติมิเตอร์เหมือนกันนะครับ เรามาดูสิตรงกลางตัวนี้ก็ใช้ในฟังก์ชันนี้ไม่ได้นะครับ กดมาก็เป็นกราฟเหมือนกันนะครับเป็นอุณหภูมิ นี่มีเท่านี้นะครับมากดโหมดนะครับปุ่มล่างซ้าย มาดูอันนี้เทียบกันชัดๆเลยนะครับสำหรับคนที่ตัดสินใจลังเล อยู่ว่าจะเอารุ่นไหนดี นี่ส่วนตัวผมก็เหมือนเดิมครับเชียร์ที่ขนาดข้อมือ ปุ่มไฟนี้เราไม่ได้ปิดไฟดูนะครับก็มองไม่เห็น ต่อนะครับมากดปุ่มโหมดนะครับตัวนี้1ครั้งก็จะเป็น step นะครับตัวนี้ก็นับ9กดบน ก็เป็นกิโลเมตรกิโลแคล ระยะเวลา กดมาดูปุ่มกลางครับก็ไม่มีฟังก์ชันเหมือนเดิมนะครับสรุปก็คือปุ่มกลางเนี่ยมีเป็นฟังก์ชันเข็มทิศอย่างเดียว มาดูปุ่มล่างนะครับในโหมดนี้ทำอะไรได้บ้าง ก็ทำอะไรไม่ได้นะครับเหมือนกัน กดโหมดออกมา อันนี้ก็ เป็น record นะครับที่บันทึก อันนี้เราก็ยังไม่ได้ใส่เลยนะครับก็จะไม่มี กดโหมดออกมาเป็น alarm นะครับ alarm 1กดบนขวามีอะไรไหมมี alarm 2กดอีก ก็ตั้งเตือนทุกชั่วโมงนะครับ มีเท่านี้ ปุ่มกลางไม่มีฟังก์ชันเหมือนเดิมอันนี้ก็เป็น on off นะครับ เราเปิดเตือนไว้ กดโหมดมาครับออกมา ตัวนี้ chronograph นะครับจับเวลาเหมือนกันจับหยุดเหมือนกันทุกอย่างนะครับ ใครที่ชินกับตัวก่อนก็คือ ได้ไป สำหรับคนที่ซื้อ Apache 3 ไปแล้วรู้สึกว่าใหญ่ไปอยากได้ฟังก์ชันเหมือนกันสายเหมือนกันหน้าตาเหมือนกันแต่ขนาดเล็กลงนี่ครับมาซื้อ Apache-46 ได้เลย กดออกมานะครับตัวนี้ก็เหมือนเดิมครับเหมือนกันฟังก์ชันเหมือนกันเลย นับเวลาถอยหลัง กดอีกครั้งนะครับก็ pacer นะครับเคาะจังหวะ ปุ่มแต่ละปุ่มก็ทำงานเหมือนกันนะครับ กดอีกครั้ง นี่ ตัวนี้ก็จะเป็น T2 บอกเวลาสำหรับเราตั้งเวลาต่างประเทศอะไรไว้ครับไปดู เวลาที่2กดอีกครั้ง เนี่ยเห็นไหมครับ พอกดอีกครั้งเนี่ยตัวซ้ายเนี่ยที่มันมี ฟังก์ชันเข็มทิศที่ปุ่มกลางแล้วมันก็จะตัดโหมดนี้ออกไปเลย ส่วนตัว Apache 3 กดมาเนี่ยก็จะเจอฟังก์ชันเข็มทิศนะครับ ต่างกันแค่นี้แหละครับนี่ เราได้เห็นความแตกต่างของทั้ง2ตัวแล้วครับ ชอบรุ่นไหนก็อย่าลืมไปเลือกหาซื้อกันนะครับเอาขนาดข้อมือเป็นเกณฑ์นะครับฟังก์ชันอะไรคล้ายๆกันหมด นี่ ข้อดีนี่ครับเพิ่มมา ตัวนี้ นะครับปุ่มนี้ปุ่มฟังก์ชัน แต่ก็เหมือนเดิมนะครับส่วนตัวผมยังอยากได้ Apache 3 ที่มีปุ่ม เพิ่มมาอีกปุ่มหนึ่งนะครับ นี่สำหรับวันนี้ก็ไปก่อนนะครับ ไปแล้วครับ สวัสดีครับ